ปลูกส้มโอแล้วตัว ให้จบให้งามนะ ได้กินได้ทานเด้แม่ของเอ้ย สร้างคนคนหาบได้ ข้าวห้องย่อย่อเป็น ตามขอบเป็นทิพเป็นเจ้า ปานเดือนดาวอยู่เมืองฟ้า สร้างคนคนหาบ เรือกินเรือขายเอาไปขายเท่าใดก็บ่พอ เด้อยายเด้อแม่ของเอ้ย ลูกหลานได้ปลูก
ไม่ยังไง ป้าอันนี้ละ เดี๋ยวว่าจะไปใส่อันผู้ อันนี้ปลูกส้มโอทับทิมสยามนะคะกำลังที่ฮือฮานะคะ ลูกหนึ่งสามร้อยห้าสิบบาทชิ้นหนึ่งนี่อันละร้อยสองร้อยผู้ เออ ปลูกเลย ดินดี แม่พระธรณีดูแลนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทบ้านด่านนะคะ ไปซื้อได้เลย